กับลูกสาวนะคะ สาวสวยเสียงดี สวยแล้วก็ใจบุญนะคะ น้องแอ้มชลธิชา สาวน้อยคนเก่ง แห่งชานุมาน ปลื้มใจนะคะเนาะ ค่ะ ยกดอกบัวถวาย สาธุ สวยนะคะ จิตใจดีงาม สาธุบุญนะจ๊ะ ขอให้ลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา รวยๆปังๆนะจ๊ะ ดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ ทั่วโลกนะจ๊ะ
ไปไกล ไปเยอะ ไปเยอะ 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 ไปไกล ไปเยอะ ไปเยอะ
สาธุ สาธุนะจ๊ะ <laughs> สาธุนะคะกับลูกสาวคนเก่งนะคะ ของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ดูไปยิ้มไปนะจ๊ะ สวยใจบุญนะคะเนาะ น่ารักปุดๆนะจ๊ะ ภาพสุดประทับใจนะคะ สาธุบุญนะคะ ดูแล้วดูอีกนะคะ ชื่นใจกับลูกสาวนะคะ ดูแล้วดูอีกชื่นใจนะคะ กับลูกสาวนะคะ คนเก่งของเรานะคะ สาวสวยนะคะ แห่งชานุมานสาวน้อยนะคะ สวยใจบุญนะคะ ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวคนที่รัก เอฟ ซี ทั่วโลกนะจ๊ะ อืม สาธุ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆปังๆนะจ๊ะ น้องแอมชลธิชา ผู้สาวเสียงดี น่ารักนะคะ พูดคุยทักทายแม่ๆ โอ้ยนะคะ น่ารักที่สุดนะจ๊ะ น่ารักใจดีนะคะ บุญนะ ส่วนมากเนาะไม่ว่ารายการที่ แต่ละรายการนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิต มากมายนะคะ ก็เลยได้คนที่มีเขาเรียกว่ามีคุณภาพนะคะ มากๆเลย เมื่อก่อนนะดูดูตลอดอะแต่เมื่อก่อนไม่ได้ดูเนาะตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ไมค์ทองคำเด็กหรือรายการหลาย ๆ อย่างนะ แต่เมื่อก่อนไม่รู้จักคำว่า YouTube ไม่รู้จักคำว่าโซเชียลนะจ๊ะ ก็ดูดูดูอย่างเดียวเนาะสมัยเดี๋ยวนี้สมัยโซเชียลนะคะ มีอะไรก็จะรู้จะเห็นกันหมดขอบคุณนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวคนสวยนะคะ สวยจริง ๆ น่ารักนะคะ สาธุบุญนะจ๊ะ คลิปนี้นะขอบคุณเพจแม่เล็กนะคะ แม่เล็กแฟนเพจนะคะ ขอขอทุกท่านติดตามเยอะๆนะคะ ดูคลิปดูอะไรให้มากับแม่เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ